สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับครูนุชออนไลน์นะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การออกเสียง A ถึง Z แบบ phonics กันนะคะ ใน EP 5 นี้นะคะก็คือ 5 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือตัว V ถึงตัว Z นั่นเองจ้า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ Let's go EP 5 นี้นะคะก็คือตัว V นะคะ ตัว V ออกเสียงตามคุณนุชได้เลยนะคะ V V van V V van W V wolf W V wolf ตัวต่อไปนะคะ X X xylophone X X xylophone Y Y yo-yo Y Y yo-yo Z Z zebra Z Z zebra เป็นยังไงคะเด็กๆ เดี๋ยวถ้าเด็กๆฟังไม่ทันหรืออย่างไรให้สามารถคลิกกลับไปดูได้เลยนะคะ EP 5 นี้ก็คือครบ 5 ตัวก็คือ 26 ตัวที่เราเรียนรู้ A ถึง Z เรียบร้อยแล้วนะคะ EP ที่ 6 จะเป็นการฝึกออกเสียงตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z เลยค่ะ ใน EP 6 EP 5 นี้ครูนุชขอจบการเรียนการสอนการออกเสียง A ถึง Z แบบ phonics ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ